สวัสดีค่ะวันนี้นะคะหมูจะมาทำคลิปแนะนำเพื่อนๆนะคะ ในหัวข้อที่ว่าหากสมมติว่าเรากำลังดูไลฟ์สด แล้วเราอยากจะแชทหาร้านค้าณขณะที่ร้านค้ากำลังไลฟ์อยู่นะคะ หรือว่าเราอยากจะกดติดตามหรือว่าอยากจะเข้าไปดู สินค้าหรือว่าอยากเข้าไปดูหน้าร้านค้าร้านนั้นๆที่ร้านกำลังไลฟ์อยู่ เราจะเข้าไปดูได้ยังไงขณะที่ร้านกำลังไลฟ์นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ให้เราเข้าไปที่ปุ่มไลฟ์นะคะ เสร็จแล้วหมูจะลองกดซักห้องหนึ่งหมูจะเลือกเป็นห้องนี้นะคะ สมมติว่าเรากำลังดูไลฟ์
สีเข้มตามธรรมชาตินะคะตัวนี้นะคะ
อันนี้อยู่ ทีนี้นะคะสมมติว่า
แล้วก็ตัว
เรากำลังดูเราสามารถกดปุ่มติดตามตรงนี้ได้เลยนะคะหรือ
ชมูคืออะไรชมูก็คือสมุนไพรจีนชนิดหนึ่งนะคะ เป็นสมุนไพรที่มีชื่อเสียงในด้านของ
เราสามารถ ถ้าเกิดเราจะแชทนะคะให้เรานะคะคลิกไปตรงชื่อโปรไฟล์ร้านได้เลยค่ะ
การบำรุงนะคะทำให้ผมแข็งแรงนะคะ ซึ่งจะเห็นได้ว่า
หมูขอปิด
ของเราแชมพูเปลี่ยนสีผมของเรานะคะจะทั้ง
พอเราเข้ามานะมันก็จะมีหน้าจอเล็กๆตรงนี้ที่ให้เราสามารถดูไลฟ์ได้แต่หมูขอปิดนิดนึงนะเพราะว่าเสียงจะได้ไม่ซ้อนกันนะคะ
ช่วยให้อ่อนเยาว์ช่วยให้เส้นผม
จะเห็นว่าพอเรากดเข้ามาเนี่ย เราก็จะมีปุ่มแชทเราสามารถกดพูดคุย อันนี้ก็คือเป็นการแชทกับร้านได้เลยในขณะที่ร้านกำลังไลฟ์เราก็จะขึ้นโปรไฟล์ที่ร้านค้าว่าร้านกำลังไลฟ์อยู่ เราอยากจะพิมพ์อะไรก็ทักแชทไปได้เลยนะคะ ตรงนี้สำหรับการแชทหาร้านค้าขณะร้านค้ากำลังไลฟ์นะคะหมูก็จะ back กลับไปรวมไปถึงเราสามารถที่จะเลื่อนดูสินค้า เพราะตอนนี้เราเข้ามาในหน้าร้านค้าแล้วใช่ไหมคะ เราสามารถแบบว่าเลื่อนดูสินค้าต่างๆของร้านได้เลยนะเราณขณะที่ร้านกำลังไลฟ์สมมติว่าเรา แชทหาร้านค้าเสร็จแล้ว หรือว่าเราดูสินค้าเสร็จ เราก็สามารถกด back กลับไปี
คะบ บใส่ถุงมือนะคะ
นะคะหรือจะกดปุ่มติดตามตรงนี้เลยก็ได้หากมันขึ้น pop-up ขึ้นมา
แล้วก็ ผสมให้เข้ากันนะคะในผงที่หมักนะคะใส่เข้าไปได้เลยนะคะใช้วิธีการที่เราทำให้เหมือน
พอเรา back กลับเนี่ยก็จะเข้าสู่ หน้าไลฟ์เดิมนะคะเดี๋ยวหมูจะขอปิดนิดนึงนะคะ
เราซัก
ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับวิธีการแชทหาร้านค้าณขณะที่ร้านค้ากำลังไลฟ์สดอยู่ด้วยวิธีนี้นะคะ หากใครแบบว่าเป็นแบบมือใหม่นะคะ ที่กำลังจะไลฟ์ใน Shopee ก็สามารถดูคลิปนี้เป็นแนวทางได้เลยหากสมมติว่าเราต้องการให้ลูกค้าแชทหาเรา แล้วสมมติว่าถ้าเกิดลูกค้าแบบว่าเหมือนแบบถ้าเกิดลูกค้าก็ยังไม่ค่อยคล่องในการแชทหาเรา เราก็สามารถแจ้งวิธีนี้แบบนี้กับลูกค้าได้เลยนะคะ หมูหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆได้นะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย